ยินดีต้อนรับและขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์พักกายพักใจกับเราพันธกิจมานาประจำวัน ในคืนนี้เราจะใคร่ครวญกันในหัวข้อ พระดำริล้ำค่าของพระเจ้าที่มีต่อเรา พระเจ้าทรงให้ช่วงเวลานี้เพื่อคุณจะยอมให้ตัวเองช้าลง และสงบนิ่งต่อพระพักตร์พระองค์ได้ ให้คุณหลับตาลง และค่อยๆวางศีรษะของคุณลงบนหมอน ผ่อนความตึงเครียดทั้งหลายในตัวคุณให้คลายออกไป ให้การทรงสถิตของพระเจ้าเข้ามาเติมเต็มคุณ การพักสงบในสันติสุขนี้ คือของขวัญจากพระเจ้าที่ประทานแก่ลูกๆของพระองค์ นี่คือเวลาที่คุณจะมอบวาง ทั้งความปิติยินดี และภาระหนักของวันนี้ไว้ที่พระองค์ และเปิดใจคุณ รับความหวังสดใหม่ และความมั่นใจจากพระวจนะของพระองค์ พระบิดาที่รัก ในความเงียบสงัดขณะนี้ ขอให้เรามองเข้าไปในพระทัยและพระดำริของพระองค์ โปรดให้เราได้พักในการสถิตยิ่งใหญ่ของพระองค์ ขณะที่เราใคร่ครวญถึงพระดำริของพระองค์ที่มีต่อเราผู้เขียนสดุดี 139 ข้อ 17-18 กล่าวไว้ดังนี้ ข้าแต่พระเจ้า สำหรับข้าพระองค์แล้ว พระดำริของพระองค์ล้ำค่ายิ่ง รวมกันเข้าก็มากมายนักหนา ถ้าข้าพระองค์จะนับพระดำรินั้นก็มากกว่าเม็ดทราย เมื่อข้าพระองค์ตื่นขึ้น ข้าพระองค์จะยังอยู่กับพระองค์ลองจินตนาการถึงตัวคุณเอง กำลังเดินอยู่บนหาดทราย คลื่นเล็กๆ ค่อยๆม้วนตัวเข้ามาชะชายหาดข้างตัวคุณ ในจินตนาการของคุณ คุณมองไกลออกไป เห็นหาดทรายขาวทอดตัวยาวอยู่ข้างหน้า คุณคิดว่าคุณมองเห็นทรายจำนวนกี่เม็ด หลายล้าน แสนล้านเม็ด หรืออาจจะมากยิ่งกว่านั้น เช่นนั้นแล้ว ถ้อยคำของผู้เขียนสดุดีจะมีน้ำหนักเพียงใด ที่กล่าวว่า พระดำริของพระเจ้าที่มีต่อประชากรของพระองค์นั้น มากยิ่งกว่าเม็ดทรายซะอีก ซึ่งไม่ใช่แค่เม็ดทรายจากแค่ชายหาดหาดเดียวเท่านั้น แต่จากทั่วทั้งโลกนี้ นั่นคือความหมายที่พระเจ้าทรงคิดถึงคุณ คุณคิดถึงเรื่องที่ไม่สำคัญ ไม่มีความหมายอยู่เป็นประจำใช่หรือไม่ แต่พระเจ้าไม่เป็นเช่นนั้น พระดำริอันนับไม่ถ้วนของพระองค์ที่มีต่อคุณ แสดงให้เห็นว่าคุณมีค่าสำหรับพระองค์มากเพียงใด พระดำริของพระเจ้ามีมากยิ่งกว่าเม็ดทรายบนโลกนี้ มากกว่าดวงดาวบนท้องฟ้า เข้ามาเถิด มาอัศจรรย์ใจไปกับผู้เขียนสดุดีในความจริงล้ำค่าข้อนี้ ขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ให้เราสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ การทรงสถิตของพระเจ้า คือสถานที่แห่งการพักสงบและสันติสุข ปรับหัวใจของคุณใหม่อีกครั้ง และปล่อยให้ตัวคุณได้รับการเติมเต็มจากการทรงสถิตอันสงบนิ่งของพระเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพของเรา พระองค์ทรงสัญญาว่าจะทรงฟังทุกถ้อยคำจากปากของเรา และทุกสิ่งที่อยู่ในใจเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระบิดา ช่างน่าประหลาดใจที่พระองค์ทรงคิดถึงเราตลอดเวลา แม้เราจะเล็กน้อยเท่านี้ แต่พระวจนะของพระองค์สัญญาว่า พระองค์ทรงเปรมปรีในตัวเรา สิ่งที่เราทำได้ คือถวายสาธุการแด่พระองค์ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ในที่ที่เรารู้สึกไม่มีความสำคัญ รู้สึกไร้ค่า ขอให้เรายิ่งมั่นใจยิ่งยิ่งขึ้น ในความรักอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงมีต่อเราด้วยเถิดผู้เขียนสดุดีกล่าวไว้ว่า ข้าแต่พระยาเวห์ แม้ก่อนที่ลิ้นของข้าพระองค์จะพูด พระองค์ก็ทรงทราบความเสียหมดแล้ว พระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์อยู่ ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง และวางพระหัตถ์บนข้าพระองค์ ความรู้อย่างนี้ อัศจรรย์เกินข้าพระองค์ สูงนักจนข้าพระองค์เอื้อมไม่ถึง ให้เราจบด้วยการอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ ความคิดและจิตใจของเราล้วนเป็นของพระองค์ เราอยู่ในสายพระเนตรและพระดำริของพระองค์เสมอ เราดีใจที่พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ ได้ให้ความรักนี้แก่เรา ในคืนนี้ โปรดล้อมเราไว้ ขณะที่เราจะหลับลง ด้วยรู้ว่า แม้ขณะที่เราหลับ พระองค์ก็ยังคงคิดถึงเราอยู่ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน